เกมนี้ก็อาจจะไม่นิยมกันมากนะครับผมหรือแทบจะไม่มีใครเล่นเลยในประเทศไทยนะครับ ก็ฝากทุกคนดูคลิปให้หน่อยนะครับผม โอเคก็เข้าสู่เกม NBA 2K Mobile นะครับผมหลังจากที่เราไม่ได้เล่นนานมากๆแล้วนะครับ วันนี้เราจะเอาบอลนะครับไป dunk กันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามมาด้วยนะครับ ก็ไปชมกันเลย let's go โอเคก็เข้าเกมแล้วครับเลบรอนครับผม มาฮะ หลอกปุ๊บปั๊บ มาดีมาดี เพื่อนส่งมา เลบรอนหน่อยเลบรอนวิ่ง ตัดมาเรียบร้อยโอ้โห dunk ไม่ติดนะ dunk ไม่ติด เลบรอน rebound ได้ สวยงามฮะ สวยครับผมเลบรอนสวยๆเลยโอ้โห กดไม่ติดว่ะเป็นไรวะ เช มาฮะเลบรอนเราวิ่งมา dunk โอเคครับผม ถึงจัด steal เฮ้ยบล็อกบล็อก เก็บ rebound ไม่ได้ มาครับผม การ cross แบบ ตึงๆ step back ไม่ได้ครับโอ้โห เฮ้ยเก็บ rebound ได้ไหม ไม่ได้ฮะ มาฮะ steal ได้แล้วเรียบร้อยฮะ เมื่อกี้ทำไมมันยืนนิ่งวะเนี่ย มาฮะส่งมาแล้วเลบรอนจะเข้าไป dunk โชว์โหดๆเลย เรียบร้อย ถึงจัด ปุ๊บปั๊บ cross หลอก พอหลอก step back ปุ๊บ โอ้โหสวยงามครับผม เลบรอนของเรา นี่หรอน้อง จะโชว์ dunk ให้ดู มันง่ายขนาดนี้เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห มันหลุดง่ายอย่างวะ dunk เรียบร้อยฮะโอ้โหชนะเว้ย รอบนี้เลบรอนแต่งตัวจี๊ดจ๊าดแน่นอนนะครับ ส่งมา ใส่ผ้าคลุม แบบนี้แหละ ค่อยตึงหน่อย dunk เรียบร้อยครับเท่จัดเท่จัดเท่จัด มาฮะ steal เฮ้ย ต่อไปก่อนต่อไปก่อน มาดิ เลบรอน cross ขอแบบคารี่เป็นไหม นี่ เป็นไงงงเลยดีเมื่อกี้ เดี๋ยวโชว์ dunk ให้ดู dunk ไม่ได้ป่ะมันช้า ไม่หลุด กลับไปข้างนอกวงนอกก่อนแป๊บนึง โชว์ dunk ดู step back ไม่ใช่ฮะ เก็บ rebound ได้ โอ้โห จะเข้าประ dunk อะแต่ว่าพลังอีกฝ่ายตรงข้ามมันจะ เยอะกว่านะ มาฮะ แบบนี้แล้วยังไง แบบนี้แล้วยังไงครับผม สวยงามครับเลบอน การคอส วางสวย ไม่ได้นะ steal ง่ายๆแล้วผม คอสหัวคอสแบบธรรมชาตินะผม ไวปะ คอสแบบธรรมชาติ step back เรียบร้อย ไม่ได้นะ ลงมา step back ธรรมชาติไม่ได้ครับ แล้วก็ dunk แบบธรรมชาติไปเลย เป็นไงไปดู steal เรียบร้อยเก็บ rebound นี่คอร์ส นี่ วางไหม เรียบร้อยยังไม่ได้นะ ขึ้นไปวางอะไรไม่ได้นะระยะนี้เพราะว่าบิวเรามันน้อย พลังไม่สู้เขา step back เรียบร้อย dunk เลย โอ้โหเจ็บได้ยังไงวันนี้ โอเคครับผม เลบอนจัดโชว์ให้ฉากสุดท้าย จัดโชว์ให้เลย เลบอนอะว่าแล้วพลังมันเยอะกว่า เราจัดบิวเลบอนมาแล้วเรียบร้อยนะครับ dunk โชว์ เรียบร้อยฮะ step back เลบอน เรียบร้อย จะ steal โอเคได้ฮะ เอาไป dunk เลย งาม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 ครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยฮะ เรียบร้อยฮะ โอ้โห เท่จัด มัน dunk ไม่ติดนะพลังแบบ ฝ่ายตรงข้ามมันเยอะกว่า เลย dunk ไม่ติดนะ เรียบร้อยเลยกู เรียบร้อยเลยกู ดู dunk นี้ ดู dunk นี้ครับผม เป็นไง เป็นไง เลบรอน dunk อ่ะ มันตึงจัดนะครับผม เราแต่งให้เลบรอนให้เป็นแบบใส่ผ้า คลุมหัวไง แล้วเป็นรองเท้าแดงสวยจัด บางคนอาจจะดูไม่ออกนะ แต่ผมดูออกเป็นเลบรอนแน่นอน เรียบร้อยครับผม ชนะผมเรียบร้อยครับผมก็จบแล้วนะ